มาดของคุณนายนะคะ ยังไงก็เป็นคุณนายอยู่ดีนะคะ แม้กระทั่งเวลานอนนะคะ ดูนะคะ เอาแขนสองมือสองข้างเนี่ยนอนหนุนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใครอย่าได้เดินผ่านหรือว่าอย่ามานอนเบียดใกล้ๆนะคะ ไม่ชอบนะคะ เริ่มแสดงความไม่พอใจแล้วนะคะ เพราะว่ามีน้องตัวหนึ่งนะคะ เข้ามาใกล้เขานะคะ ที่นอนอยู่ใกล้ๆนั่นเป็นแม่มณีนะคะ แม่มณีก็หลับสบายอยู่ แม่มณีเนี่ยปกติจะนอนกับน้องคริสต์มาสนะคะ มาแล้วนะคะ น้องคีรีบูน
เขาไม่พอใจแล้วคีรีบูนอบ คีรีบูนไปคีรีบูนหนีลูก ไม่พอใจไม่พอใจ ตีหางไม่พอใจนะหนีไปเขาไม่พอใจแล้ว
น้องปาร์ตี้นะคะ ก็แสดงความไม่พอใจด้วยการโบกหางไปมาแบบนี้นะคะ แสดงออกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะคะ ทุกตัวในบ้านเนี่ยนะคะ ไม่เคยเห็นเขาสนิทกับใครนะคะ แล้วมามุมนี้นะคะ น้องมะลินะคะ นอนอยู่ในมุมบ้านหลังใหม่นะคะ จะเห็นว่าในบ้านเราเนี่ยนะคะ ซักผ้าบ่อยมาก <laughs> ซักผ้าวันละ 3 ถังเป็นอย่างต่ำนะคะ เพราะว่าเนี่ยน้องๆเวลาปูให้นอนเนี่ยเขาก็จะเลือกนอนบนผ้านะคะ แล้วมามุมนี้กันนะคะ น้องบัวลอยนะคะ น้องบัวลอยเนี่ยชอบนั่งท่านี้ แล้วก็ชอบนั่งอยู่มุมนี้นะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยไม่อยากถ่ายมุมนี้เลย เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่ค่อนข้างไม่ค่อยสะอาด เป็นมุมในครัวนะคะ บ้านเราเนี่ยซื้อบ้านเป็นบ้านมือสองมานะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยอยู่มา 20 กว่าปีแล้ว บางมุมของบ้านนะผู้กองก็รีโนเวทใหม่จนดูดีนะคะ จน สะอาดบ้าง แต่มุมเนี้ยนะคะ ก็ยังพยายามจะว่าง แล้วก็จะทาสีให้ดูดีกว่านี้ น้องบัวลอยเนี่ยเขาก็ชอบมานอนนะคะ ส่วนน้องก้านมะยมเนี่ย จะมีท่านั่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะรอกินข้าวหรือว่านั่งเล่นนะคะ ก็กลายเป็นท่านั่งแบบนี้ที่เขาชอบนั่งนะคะ เหมือนนั่งแล้วคงสบายนะคะ เอา แขน เอามือสองข้าง ขาหน้าสองข้างเนี่ยห้อยลงมา คิดว่าเป็นท่าที่สบายสำหรับเขา ไม่ว่าเวลาที่จะรอกินข้าวหรือว่านั่งเล่นเฉยๆของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคลิปเมื่อวานเนี่ยผู้กองเล่าเรื่องของแม่สายรุ้งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้กองอ่านแล้วไปเจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้ผู้กองเนี่ยช่วยเหลือแมวนะคะ อะไรอย่างเงี้ยผู้กองไม่ค่อยอยากอ่านเลย แล้วก็ถ้าคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยสงสารนะคะ ก็น่าจะช่วยเหลือเองบ้างนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ไม่ใช่จะโยนมาที่บ้านผู้กองอย่างเดียว ก็เห็นแล้วว่าผู้กองเนี่ยเวลาน้อยมากๆนะคะ อย่างเช่นน้องหมาตัวนี้ผู้กองก็เจอเขาอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสัตว์ที่ผู้กองพาน้องๆไปหาหมอเนี่ยนานเป็นครึ่งปีแล้วนะคะ จะตกใจกับเสียงพลุแล้วก็หลงทางหลงบ้านมาหาทางกลับบ้านไม่เจออะไรแบบนี้นะคะ แต่ผู้กองก็เต็มมือไปหมดแล้วนะคะ ทั้งน้องหมาน้องแมว
เอาเลยลูกไปแล้วไปไหนกินเลยไปเลยลูกเอากินกินกิน ไม่รู้ของใครเขา
ไม่มีไม่มี
อ๋อป้าเคยให้อ๋อ
เป็นน้องหมาตัวหนึ่งเนี่ยที่อาจจะตกใจเสียงพลุเหมือนน้องจินนี่นะคะแล้วก็เตลิดเปิดเปิงหาทางกลับบ้านไม่ถูกนะคะซึ่งคุณป้าที่ขายไก่ย่างเนี่ยก็บอกผู้กองว่าเจอเขาเนี่ยก็ให้ไก่ย่างเขากินอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็
ค่ะสาธุป้า
เนี่ยตรงอยู่จุดตรงนี้เสี่ยงต่อการที่จะถูกรถชนมากๆนะคะแต่ว่าเขาไม่ให้ใครจับนะคะ
กินเลยลูกกิน
ผู้กองเห็นเขาบ่อยมากนะคะข้ามถนนวิ่งไปวิ่งมานะคะอยู่อย่างเงี้ย
เลย กินแล้ว
นานนานเกือบครึ่งปีแล้วนะคะตัวผู้กองเองเนี่ยมันเต็มมือมากแล้วนะคะถ้าเจอหรือว่าอยากจะช่วยเนี่ยก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะไม่ใช่ติดต่อโทรหาผู้กองทุกวันนี้ยังมีคนโทรหาก็มีนะคะโทรให้ช่วยรับ
นะคะ
น้องแมวช่วยรักษาแมวก็มีมาขอตังค์เพื่อช่วยรักษาแมวก็มีนะคะพอผู้กองปฏิเสธไปเนี่ยไม่พอใจก็มีนะคะก็มีแบบไม่พอใจแล้วมาต่อว่านู่นนั่นนี่ก็มีนะคะมีคนประเภทนี้หลายประเภทมากเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยนะคะกว่าผู้กองจะ ตักกระบะทรายกว่าจะกวาดบ้านถูบ้านได้สะอาดแบบนี้นะคะแล้วก็เทอาหารให้อาหารน้องแมวแล้วเนี่ยคือเลิกงานกลับมาเนี่ยก็จะต้องหาตัวแต่ละตัวนะคะนี่คือน้องพบรักที่เดี๋ยวจะต้องใส่ตะกร้าแล้วก็พาไปหาคุณหมอนะคะเนี่ยน้องหมูสามชั้นเอ่ยแม่สายรุ้งนะคะน้องฟ้าหลังฝนที่ทุกเย็นเนี่ยผู้กองจะต้องเลิกงานเสร็จจะต้องรีบพาน้องๆเนี่ยไปหาหมอแล้วก็รีบกลับมาดูแลน้องๆนะคะแล้วช่วงนี้นะคะเดี๋ยวผู้กองท้ายคลิปผู้กองจะพาไปเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะซึ่งเริ่มจัดงานมาตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์แล้วก็จะจัดต่อไปถึงวันที่22กุมภาพันธ์นี้นะคะก็อย่าลืมไปเที่ยวมาถ้าว่างนะคะก็สามารถมาเที่ยวงานได้นะคะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผู้กองจะให้ชมท้ายคลิปซึ่งบางวันเนี่ยผู้กองก็จะต้องออกไปทำงานที่งานนี้นะคะวันละประมาณ3ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวผู้กองเนี่ยจะเห็นผู้กอง ซ้อนมอเตอร์ไซค์ตำรวจเนี่ยไปส่งในงานนะคะเพราะว่าการจราจรติดขัดมากเอารถยนต์เข้าไปไม่ได้จะต้องจอดรถยนต์ไว้ที่ทำงานแล้วก็ให้ตำรวจน้องๆตำรวจที่ทำงานเนี่ย
อ่ะลองสิจ๊อบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งผู้กองเพื่อจะเข้าไปทำงานแล้วก็พอเสร็จงานผู้กองก็รีบกลับบ้านเพื่อมาดูแลน้องๆนี่แหละนะคะเดี๋ยวจะปิดท้ายคลิปไปด้วยงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะแล้วก็ดูตำรวจน้อยๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตกน้ำกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือว่าท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องนะคะช่วยกันกดติดตามนะคะดูน้องๆแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
โอ้ยพระอาทิตย์ตกกำลังสวยเลย
เมื่อกี้ไม่สวยอย่างนี้เลย
เอา นี่ถ่ายได้พระอาทิตย์สวยมากเลยอ๋อ
อร่อยถูกปากราคาถูกใจถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนเกิดของน้ำจิ้มสูตรใหม่รสเด็ดที่สุดได้จริงน้องดาวพระต้นตำรับเจ้าตำราของจริงมาแล้ว
น้อยตกน้ำจากตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับเชิญเลยครับคุณพี่ด้านหลังครับตำรวจน้อยตกน้ำครับตำรวจโอ้โหขอบคุณครับผม100 บาทนะครับขอบคุณครับ วันนี้ถ้าพี่เป็นตำรวจผมให้พี่
หล่อๆแล้วก็หมั่นเที่ยว
เที่ยวสนุกเลย
แน็ก ครับ สาวโรงงานด้านหลังอ่ะสวยงามอยากเชิญ
โอ้ยคุณพี่ด้านหลังครับ
เนี่ยครับใกล้ๆหลังเนี่ย
พี่สาวโรงงานด้านหลังครับเข้ามาร่วมสนุกกันครับ เชิญเลยครับคุณพี่ครับ เข้ามาร่วมสนุกกันครับพี่โอ้โหขอบคุณ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ตำรวจรอครับ3 ลูก50 บาทครับเชิญเลยครับโอ้โห very good thank you so much
ขอบคุณครับ thank you ครับ thank you
thank you ครับผมธรรมชาติด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ
สำหรับนักปลูกเลย นะถ้าใครเป็นนักปลูกนะครับนักปลูกนี่แบบว่า มาบูธโยสมาเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผักผลไม้
พื้นที่บริเวณนี้ เป็นที่ตั้ง